สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีเปลี่ยนไฟหรี่รถยนต์นะครับผม หลอดไฟเดิมที่ติดรถมาจะเป็นแบบนี้นะครับขั้วก็จะเป็น T10 นะครับผม แต่ผมซื้อแบบนี้มานะ ซื้อแบบนี้ นี่ เป็นขั้วนี้เลยนะครับ T10 ราคาก็ไม่แพงครับผม ราคาแบบถูกเลย แต่ดูแล้วแบบมันก็ดูแข็งแรงดีครับ แต่ผมลองใช้งานมาแล้วก็ ใช้งานได้ดีนะครับ แนะนำก็มีอายุใช้งานที่ยาวอยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งกันนะครับผม พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาหาก้าน ก้านจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เป็นใบๆนะครับ เป็นใบๆ เป็นเหมือนแผ่นอะไรสักอย่างครับผม ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เราก็หมุนออกมาเลยนะครับ หมุนด้วยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะมีเสียงแก๊ก เราก็ดึงออกมาเลย ดึงออกมาเลย นี่ครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะ หลอดไฟ แบบนี้เลย เราก็ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอาหลอดไฟที่เราซื้อมาเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วเราก็ลองไปเปิดดูว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ แบบนี้คือยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด ต้องสลับขั้ว เปลี่ยนด้าน นี่ครับ มันจะมีขั้วอยู่ครับ ขั้วบวกขั้วลบครับ ถ้าเกิดว่าผิดด้านก็คือไฟมันจะไม่ติดนะ แบบนี้ อันนี้เราก็เช็คละชัวร์ว่าไฟติด เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่ใส่แล้ว เราก็เล็งเลย คราวนี้เล็งเลยครับ มันก็จะมีรูตรงนี้ เนี่ยเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ครับ พอเราใส่เข้ามา มันจะมาตรงนี้ ดูตรงเล็งตรงนี้ได้เลยครับ มันจะมีไฟ มันจะเป็นรูอยู่ตรงนี้ เราก็เล็งเข้าไป แล้วก็ใส่ ขั้นตอนการใส่ก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หาล็อกของมันก่อน พอมันเข้าไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเราก็หมุนขวาเลย หมุนขวา ให้มีเสียงปึ๊ก นะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ติดแล้วนะครับ เรียบร้อย ครับ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เปลี่ยนง่ายๆด้วยตัวเองครับผม ขอบคุณครับ